เป็นห่วงชีวิตตัวเองแล้วอะค่ะ ในวันที่เกิดเหตุวันนั้นนะคะที่ที่ที่โดนตบหน้าหลายๆครั้ง คือเชอรู้สึกได้ว่า ถูกคุกคามถึงขั้นที่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงขั้นชีวิตไหม
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Xwythailand กันอีกแล้วนะครับ เปิดภาพหลักฐานเชอรีนถูกอดีตสามีทำร้ายร่างกายตบเข้าจนปากฉีกนะฮะ เป็นประเด็นที่คนสนใจขึ้นมาทันทีเลยนะครับ หลังจากเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นักร้องดาราสาวนะครับ คุณเชอรีนณัจจารีนะฮะ น้องสาวของศิลปินชื่อดังนิชคุณ ทู พี เอ็ม นะครับ พร้อมทนายแก้วมนชัยได้เดินทางไปยังสน.ทองหล่อเพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตสามีที่ทำร้ายร่างกายจนต้องแยกจากกันนะครับ และทุกวันนี้ยังข่มขู่คุกคามให้คนตามรังควานไม่เลิกด้วยนะครับ โดยเชอรีนนะครับ เปิดใจว่าตั้งแต่แต่งงานและมีลูกด้วยกันเราถูกทำร้ายร่างกายมาสี่ครั้งแล้วนะครับ ครั้งแรกเริ่มจากการทะเลาะมีอาการมึนเมาและก็ถูกตบเข้าที่หน้านะครับ ซึ่งมีการตบหลายครั้งจนปากแตกกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยเขาได้ตบเราสิบครั้งกันเลยทีเดียวนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะทำให้เรารู้สึกระแวงมากและชีวิตไม่ปลอดภัยกลัวไปหมด คือหลังจากที่เลิกกันช่วงแรกๆ เราก็ยังมีเจอกันบ้าง เพราะยังอยากให้ลูกอยู่กับพ่อได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แต่ทุกครั้งที่เวลาเราเจอก็จะกลัวเขามากๆ ซึ่งเป็นความกลัวและความหวาดระแวง และทุกวันนี้ก็ถูกติดตามและถูกพูดจาแบบนี้ใส่ เลยคิดว่าชีวิตตัวเองไม่ปลอดภัยเลยนะครับ ทางด้านทนายแก้วนะฮะยังได้เปิดภาพหลักฐานถูกตบพร้อมทั้งเผยว่าทางเรายังมีข้อความแชทไลน์ต่างๆ และคลิปต่างๆ ขอสงวนไว้ก่อนนะครับ เป็นหลักฐานทางคดี นี่คือภาพที่ถูกทำร้ายบาดแผลจะเอามาประกอบลงบันทึกประจำวันอีกครั้งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องเชอรีนนะครับ ที่เคยเป็นนักร้องมาก่อน แล้วก็มีปัญหากับแฟนเก่านะครับ จนเลิกลากันไป แล้วก็มีลูกด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปเนี่ยแอดมีรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปที่เชอรีนให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับวันนี้ลาไปนะครับสวัสดีครับ
ว่าตอนนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วก็เลยคิดว่าต้องออกมาแล้วอะค่ะความหึงหวงค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนมีอารมณ์รุนแรงแล้วก็หึงค่อนข้างหนักอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในในเวลาอื่นๆที่ที่อาจจะไม่ได้มึนเมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีอาการหึงหวงที่รุนแรง ใช้คำพูดที่รุนแรง แล้วเหมือนพอไปบวกกับอาการมึนเมาขาดสติหรืออะไรก็แล้วแต่อะค่ะทำให้เขาลงมือหนักขึ้นกราบขอขมากับแม่ขอขมาหนู แล้วก็แบบคุยกันว่าจะไม่ทำอีกจะไม่มีอีกอะไรเงี้ยมีทุกครั้งมีการสัญญาเกิดขึ้น มีการพูดคุยทุกครั้งค่ะตอนแรกเราก็คิดว่าอาจจะหยุดไหมหรือหรือจะทนไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าก็ มีลูกเนาะเราก็ไม่อยากทำให้ครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ยค่ะถูกคุกคามถึงขั้นที่ว่าไม่รู้ว่าจะถึงขั้นชีวิตไหมอันนี้เขาอ้างว่าเขาเป็นห่วงลูก เขาเลยเอาคนมาตามเชอมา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 ดูว่าเชอจะอยู่กับลูกไหมจะมีเวลาอยู่กับลูกไหมอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกหวาดระแวงค่ะรู้สึกว่าชีวิตไม่ปลอดภัยรู้สึกว่าแบบ กลัวไปหมดอยากให้เขาเลิกยุ่งค่ะแค่นั้นเลยอยากให้เขาเลิกยุ่ง